สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม และก็สวัสดีเพื่อนๆชาวยู สวัสดีเพื่อนๆผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม เช้านี้อยู่สวนสลิลทิพย์ครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ 8 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2565 เนาะครับเนาะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง <laughs> สวนสลิลทิพย์เช้านี้บรรยากาศสุดยอดครับผม โอ้ อากาศดีหลายครับพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของสวนสลิลทิพย์ครับผม หลังจากที่โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามีอิหยังเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของสวนสลิลทิพย์ครับผม สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนตอนนี้ก็คือ ความเปลี่ยนแปลงแม่นหยังว่าติ คือน้ำลดพี่น้อง น้ำบกไปหลายคักครับ เมื่อเดือนที่แล้วน้ำก็อยู่ที่ประมาณ 80% ของความจุอยู่เด้พี่น้อง <laughs> ก่อนเกี่ยวข้าว หลังเกี่ยวข้าวแล้วมาฮอดเดือนธันวาเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว น้ำจั่งได้มาลดลงคักลงแน่แท้พี่น้อง ตอนนี้สิเหลืออยู่ประมาณจัก 40% ของความจุนี่แหละพี่น้อง โอ้ คัก แล้งนี่มันสิฮอดอัน มันสิมุมแล้งบ่สวนข่อย บ่ว่าสิเป็นน้ำในสาในคลองมึงพี่น้อง ในคลองก็ลดลงเหลือ ตอนนี้ก็สิความจุอยู่ประมาณ 40% เท่านั้นตัวซ้ำนี่ เมื่อเดือนที่แล้วมันยังเต็มตลิ่งอยู่เนาะ <laughs> มาฮอดเดือนนี้น้ำจั่งใดจั่งมาลดลงคักลงแน่แท้พี่น้อง นี่คือสภาพสวนของสวน สภาพสวนสลิลทิพย์ในปัจจุบันครับนะครับเนาะ อันนี้คือเดือนธันวาครับผม หลังจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อย สภาพสวนกะต้นหมอกต้นไม้กะเบิ่งโอเคแล้วพี่น้อง ต้นหมอกต้นไม้ก็เริ่มเจริญเติบโตอยู่ครับผม เริ่มออกยอดออกดอกครับผม บ่แม่นบ่ทันออกดอก บางต้นก็สิมีดอกอยู่ บางต้นก็บ่ทันมีเนาะ <laughs> สำหรับพื้นที่ของสวนนี่มันก็สิเป็นทางที่ผมเฮ็ดสวนอยู่นี่เนาะครับเนาะ มันก็สิเป็นอยู่ฝั่งทางโน้นจักหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าที่ของผมมันจะเป็นที่ลาดเอียงเนาะพี่น้องเนาะ ลาดเอียงลงไปอีกฝั่งหนึ่ง ทางที่ผมเฮ็ดโคกหนองนามันเลยเป็นทางโน้นจักหน่อย น้ำมันก็เลยสิลดนะพี่น้องหน้าแล้งเนาะมันก็สิลดลงไปเพราะว่าขุดเฮาก็บ่ได้ขุดเลิกเนาะขุดคลองนี่ก็สิเลิกอยู่ประมาณจักเมตรหนึ่งฮอดเมตร20เท่านั้นครับ เพราะว่ามันขุดลงไปบ่ได้บางหม่องก็พ้อหินพี่น้อง บางหม่องพ้อหินนี่ก็สิอยู่ประมาณจัก60เซนถึงตัวคุณผู้ชม แต่ว่าคันหม่องใดบ่มีหินขุดลงไปฮอดเมตร 20นี่น้ำก็ซึมอยู่พี่น้อง จังในบ่อใหญ่จังซี่ครับสาใหญ่นี่น้ำก็ลดลงตอนนี้เหลือความจุอยู่จะประมาณ 40% ก็เลยคิดว่ามันคือสิบ่น้ำชลประทานดอกพี่น้อง ก็คือสิได้เอาน้ำชลประทานล่ะครับลงมาใส่ไว้เพราะว่า หลังปีใหม่นี่เขาเจ้าก็สิปล่อยน้ำชลประทานครับผมเพราะว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดข้าวหน้าปรังนำอะนะ คิดว่าน้ำชลประทานปล่อยก็สิซื้อน้ำชลประทานล่ะครับลงนำ ช่วงนี้ก็เลยหลังจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเขาขึ้นแล้วก็เลยให้ลูกชายไปซื้อเฟี้ยงมาไว้ครับพี่น้อง ไปหาซื้อเฟี้ยงมาไว้ถ้าห่มดินคุ้มต้นไม้ครับผมเพราะว่าเฟี้ยงช่วงนี้หน้านี้ก็บ่แพงปานใด จังผมที่ซื้อตอนผมซื้อตอนที่ผมมาเฮ็ดโคกหนองนานะครับเดือนกุมภานั่นแพงครับผม ตอนนั้นผมซื้ออยู่ก้อนละ35บาทครับผม แต่ว่าช่วงนี้หัวแต่แล้วเขาใหม่ๆนี่ก็บ่แพงครับสิอยู่ประมาณ10กว่าฮอด20บาทนี่แหละครับก็เลยให้ลูกชายไป หาซื้อเฟี้ยงเขามาไว้ครับผมมาไว้ถ้าคลุมดินเนาะ <laughs> คลุมดินคลุมต้นไม้ครับผม ป้องกันความชื้นระเหยออกไปว่าซั่นเขาเจ้าว่า <laughs> จังน้ำในบ่อรูปหัวใจนี่ก็ลดลงหลายครับพี่น้อง สิเหลืออยู่ประมาณ 40% ของความจุนี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าบ่อบ่พังดอกพี่น้อง สภาพบ่อรูปหัวใจก็ยังเป็นรูปหัวใจงามอยู่คือเก่าครับผม สภาพขอบบ่อบ่พังครับผมแต่ว่าน้ำนี่ลดลงหลายพี่น้อง ก็คือสิได้เอาน้ำชลประทานล่ะครับลงไว้เพราะว่าผมต่อระบบ ท่อไว้อยู่ครับต่อท่อจากชลประทานไว้สำหรับเพื่อสิเอาน้ำลงไว้อยู่ผมวางโครงการวางแผนไว้อยู่นะ <laughs> แต่เขาเจ้าปล่อยน้ำชลประทานมานี่เราก็จะได้เอาน้ำชลประทานลงมาเก็บไว้ครับผม เพื่อสิได้เอาไว้รดต้นไม้เฮานะครับเนาะ สิโลกสวยบ่ได้ดอกว่าเอาน้ำทางนอกเข้าบ่ได้มันสิมี สารเคมีมีปุ๋ยหยังเข้ามาว่าซั่นโอ้คือสิบ่แม่นครับผมคือสิโลกสวยบ่ได้ครับช่วงนี้ <laughs> เพราะว่าผมบ่สามารถหาน้ำใต้ดินได้ครับ น้ำใต้ดินในบริเวณที่ผมเฮ็ดสวนนี่มันเป็นน้ำเค็มครับเจาะลงไปสิเป็นน้ำกร่อยถึงน้ำเค็มเลยล่ะครับพี่น้อง เอาขึ้นมาใส่ในการเกษตรบ่ได้พี่น้อง เค็มหลายครับ นี่คือฟางที่ลูกชายไปหาซื้อมาไว้ครับพี่น้องช่วงนี้ฟางบ่แพงก็เลยให้ลูกชายไปซื้อมาไว้บอกอีกอยู่ครับว่าให้ซื้อมาไว้หลายๆครับผมเพื่อจะได้คุ้มดิน คุ้มต้นไม้นะครับเพราะว่าหน้าแล้งนี่ หน้าแล้งถ้าเราบ่คุ้มดินครับผมมันก็สิเฮ็ดให้ดินมันแห้งเร็วนะครับเนาะพี่น้อง ถ้าเราคุ้มไว้นะครับเราก็สามารถสิรดน้ำอาทิตย์ละเทื่อก็ได้ครับผม สำหรับการคมฟางเนาะครับเนาะ คมฟางนี่มีประโยชน์ต่อต้นไม้เราหลายอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เอาฟางออกมาหายายไว้แล้วครับผมสำหรับสิคุ้มโค่นต้นยางนาครับพี่น้อง คิดว่าคันเฮาได้คุ้มไว้ทุกต้นเนาะครับเนาะกันหดน้ำเฮาก็หดอาทิตย์ละเทื่อก็ได้ครับผมเพราะว่าคันคุ้มไว้แล้วนี่ ดินมันก็สิบ่แห้งเร็วนะครับตามที่ผมเบิ่งที่ผมได้คุ้มไว้นะครับงวดก่อน เอามาเปิดเบิ่งสิมันก็ดินสภาพดินมันก็ยังซุ่มอยู่ครับแต่ว่าคันหม้องใดเฮาบ่คุ้มฟาง ดินมันก็สิแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยคิดว่าเอาฟางมาคุ้มไว้ครับผมซื้อฟางลงทุนซื้อฟางจักหน่อยนึงครับผมเพื่อสิได้มาคุ้มดินคุ้มโค่นต้นยางนาต้นไม้ทุกต้นที่เฮาปลูกในสวนนี่แหละครับ เพื่อการระเหยของน้ำมันก็จะได้ช้าลงนะครับเนาะ หดน้ำเฮาก็สิได้หดอาทิตย์ละเทื่อก็พอจังซี่นะครับบ่ต้องได้หดหลายเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็แห้งหน่อยอยู่ครับ <laughs> สิได้หาวิธีจัดการเรื่องน้ำอยู่พี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดน้ำจั่งค่อยสิ เพียงพอต่อการเกษตรในสวนเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับผมที่สละเวลาเข้ามาเบิ่งคลิปของสวนสลิลทิพย์มื้อนี้นะครับเนาะ จังใดก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อสวนสลิลทิพย์อุดรธานีครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าคลิปต่อไปสวนสลิลทิพย์เฮาสิมีอีหยังมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ